สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำอะไร มาดูกันดีกว่า สำหรับวันนี้นะครับ ไม่ได้มาทำเกี่ยวกับรถนะครับ จะมาทำเกี่ยวกับ บ่อปลานะครับ บ่อปลาคราฟ ก็สำหรับวันนี้ จะมาทำตัวสกิมเมอร์นะครับ นี่ ทั้งใต้น้ำและบนผิวน้ำนะครับ ก็อุปกรณ์ก็มีหลักๆก็เป็นหินเจียนะครับ สว่านเจาะรูนะครับ ก็ จะใช้ขนาด 3 นิ้วนะครับ ความกว้าง 3 นิ้ว ความกว้างนะครับ 3 นิ้ว ทั้งสองตัวเลยนะครับ 3 นิ้ว ก็ เดี๋ยวมาดูการทำกันเลยนะครับ มาดูกัน ตอนนี้ได้ทำตำแหน่ง เพื่อที่จะเจียนะครับ ได้ทำตำแหน่งมาแล้วนะครับ ทั้งสองตัวเลย ตำแหน่งที่จะเจียให้มันเป็นร่องลงมานะครับ ก็ เดี๋ยวมา เจาะรูกันก่อน เจาะรูตรงนี้นะครับ เพื่อใส่ท่อเข้าไปนะครับ ก็มาเริ่มเจาะกันเลย ตำแหน่งนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยว เปลี่ยนหัวนะครับ หลังจาก ได้ขนาด ที่ต้องการแล้วก็ลองสวมดูนะครับ ก็ยังมีความแน่นอยู่นะครับ ก็เดี๋ยว สเตอร์ปาดร่องนะครับ หลังจาก ได้รูที่ต้องการแล้วก็นี่ลองใส่ นี่ ก็ จะได้ความแน่นพอดีนะครับ เป็นที่เรียบร้อย จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปทำการผ่าร่องนะครับ ตามตำแหน่ง mark ที่ mark ไว้นะครับ นี่โอเคก็ ไปกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่ม เจียกันเลย ก็เป็นอันเสร็จนะครับ สำหรับตัวแรก ก็ อันที่สอง ตัวที่สอง ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ก็ จะไปตัดแต่งหน่อยนะครับ จากนั้นเดี๋ยวนี่ คัตเตอร์นะครับ ทำให้มันเรียบนะครับนี่ ก็จะหนาหน่อย นี่นะครับ อันนี้ก็สำหรับตัวแรกนะครับนี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย โอเค ก็ เดี๋ยว ทำตัวที่สองต่อนะครับ ตัวที่สองก็เป็นอันเสร็จนะครับ นี่ ก็ เดี๋ยวไปประกอบกัน เดี๋ยวเราจะมา ยึดตัวนี้หน่อยนะครับ นี่ ด้วย กาว ตัวนี้ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ จะเป็นด้านใน นี่ก็ เสร็จนะครับ พร้อมที่จะไปติดตั้งนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ก็ จะต่อด้านบนนะครับ นี่คือตัวนี้นะครับต่อด้านบน ก็เดี๋ยวให้ดู ภาพเต็มนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ก็เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกันนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาทำการประกอบตัวสกิมเมอร์ กันนะครับ เราก็ ต่อเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นต่อ ตัวด้านบน โอเค แล้วเราก็ใส่ลงไปเหมือนเดิม เรียบร้อย จากนั้นมาทดสอบเปิดเครื่อง สกิมเมอร์ตัวใหม่นะครับ น้ำวนแรงดูดแรงครับ เศษฝุ่น ลงไปในนี้หมดครับ จะทำให้ผิวหน้าน้ำใสนะครับ ก็ จบการรีวิวนะครับ การทำสกิมเมอร์เองนะครับด้วยงบประมาณ110บาทนะครับ ก็จบการรีวิวครับ